ยังมีอยู่นะวันพีซไงเจมิ น
But we'll not be surrendering our hard-earned goods to the likes of yeah.
ตอนจบวันพีช
แต่เราขึ้นมาเดินเคาน์เตอร์นี้
แล้วฉันอยู่ไหนเนี่ยอ๋อ
เรือโจรสลัดใหญ่มาก
เจอเข็มทิศทองอีกหนึ่ง
Go ahead and check if the storage area is intact.
โอ้ยอยู่ฝั่งทางคนอื่นได้ละ
พื้นที่เก็บข้อมูลสมบูรณ์แบบ
ชื่อแม่เหลือยากจัง
ฉันไม่รู้ฉันอยู่ไหนเฮ้ยฉันเจอเข็มทิศทองอีกแล้วเจอที่เก้าแล้ว สงสัยฉันเป็นสไปเดอร์แมนชอบปีนของไงก็เลยเจอบ่อย
มิวมิวมิวทางนี้ มิวมาทางนี้
ฉันถึงแล้ว ฉันจะมาตรวจสอบการจัดเก็บ
เอ๊ะ เจมินลงไปได้ไง
เจมินหลงทางมั่วๆแล้วก็มาเจอ
อ้าวเหรอ อ๋อ หนูเจอแล้วทางนี้
ใช่
มิวมิว
เจมินโคตรมั่วเลย
เราเดินวนนะเนี่ย
หลังจากที่เจมินเป็นสไปเดอร์แมนเสร็จเจมินก็มาถึงที่นี่โดยไม่รู้ตัว
อ๋อ หนูมาแล้ว
เอ้ยใครวะเนี่ยเอ้ยอ๋อไม่มีใครหรอกถังน้ำมัน
หนูไปเช็คห้องนี้นะ
เอ้ยใครเข้ามา โอ้ตกใจตกใจ
นึกว่าผีเหรอ
ใจจะวายตาย ปิง เคอีกสอง
อยู่นู่น
มาตรงนี้เพื่อน เราเป็นเพื่อนกัน โอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เจมิน
ว่าไง
หันหน้ามา นิ้ว
เสร็จแล้ว
เย้
All right, now check the containers and see if everything is fine with their contents.
เอา ละตอนนี้เราจะไปตรวจสอบตู้คอนเทนเนอร์นะ ว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือเปล่า
อะไรก็ไม่รู้
อันนี้ก็สั่งสั่งสั่งอย่างเดียวเลยเนี่ยห่วยเนาะ
แถมไม่ยอมให้อาหารเรากินด้วย ช่างเป็นกัปตันที่ใจร้าย
คุณไม่ให้อาหารเราภายใน30 นาทีเราจะตายไม่ใช่
แต่แปลกนะ ที่นี่ไม่มีห้องน้ำแล้วเราอุนจิตรงไหน
เออเออ
เอิ่ม
เอ๊ะอันนี้ใบอะไรอ่ะ
ก็นี่แหละที่เขาเจอ
ใช่ไหม
อัศเจรี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบียดกัน
แล้วเรามาตรงไหนเนี่ย
โอ้โห อันเจรีอันนี้ทุกคนอ่ะ
เจอแล้ว
เฮ้ยเข็มทิศทอง
เยอะเกินไป
เอ้า
โอ้
ถึงอยู่แล้วเหรอ
ไม่ถูก
เดี๋ยวกันนะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อืมไม่รู้สิ
เดี๋ยว
แล้วฉันเดินตามมีนามา คุณมิวอยู่คนเดียวเหรอ
อ่ะ
ฉันนั่งมาก็คือของฉันก็ต้องมีคนอยู่แล้ว
เอา
ไม่คิดจะไปอยู่กับเพื่อน
โอ้โหหลงทาง
ฉันไม่ตกใจไอ้สัตว์ประหลาดที่เอาไว้จำสเกร์เพื่อน
เอา เห็นใช่ไหม เออ
ไม่ตกใจหรอกเห็นไหม
เจมินอยู่ไหนเนี่ยขึ้นมาเร็ว
อยู่นี่แหละ
เออฉันก็เหมือนจะเจอตู้คอนเทนเนอร์แล้วนะ
เปิดสิ
เราก็เจอแล้ว
ยังไงอ่ะ
กดเปิด เดี๋ยวมีนากดสองอันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไป
ไม่ได้ ฉันว่าเรา
เสียงเพลง โอเคเราจะทำการ
มืดตื้อๆมาเลยเนี่ยติดบั๊กด้วย
ฉันก็ไปหาเพื่อน
เจมินเจมินหนูเริ่มสงสัยแล้วนะว่าโจรสลัดมันมาจอดเรืออะไรแถวนี้
เออใช่
จริงเหรออืม
หนู
กัปตันทำท่าทีน่าสงสัย
เจมินหนูเจอจดหมายอีกอันนึง
เฮ้ย
ในเรือที่กำลังมุ่งผ่านไปมีฉลามตัวหนึ่งได้กระโจนเข้ามาหาน้องชายของฉัน
อ่านเลยอ่านเลย
หลังจากนั้นเรือก็แล่นต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
เออ
เมื่อกี้เสียงอะไร
มิวติดบั๊กช่วยด้วย
ไป ติ้ง
อ่ะมีจดหมายอีกใบ
โอ๊ะ ตกใจกันเองโอ้ตายแล้วหัวใจจะวาย
จดหมาย ทุกวันที่กัปตันบอกว่าเกิดอะไรขึ้นเรือที่มุ่งแล่นผ่านไปฉันทำตามคำสั่งกัปตันแต่หลังจากนั้นฉันก็เริ่มสงสัยเรือลำนี้แล่นไปโดยไม่มีจดหมายเหลือเพียงความประหลาดใจของฉันที่อยู่ในโลกใบนี้
ไปแล้ว
Go ahead and check all the cameras to see if they work and nothing suspicious is going on.
มีกระสัง งามอีกแล้ว ดูกล้องเหรอ
ทำเองสิ
ดูกล้องฝั่งนั้นนี่
โจ
อยากขึ้นเฮลิคอปเตอร์
ใช่มีโจรสลัด ตรงนั้น
ฮะ
มันยืนจ้องหน้าเราอ่ะ
จ้องแบบเขม็งเลยเหรอ
ใช่
แล้วก็ตัวคือ
เอา
รู้สึกว่าลางสังหรณ์จะไม่ดี
นี่มีเรือบินอยู่ตรงนี้ด้วย
ก็มันเรือโจรสลัดมันก็ยิ่งใหญ่แหละอย่างน้อย
เรือบินนะ
ตาสันนี่
อาจจะเป็นเรือฉุกเฉินให้เราอพยพหนีก็ได้
ใช่ไง
ใช่
บางฉากจบมันจะเป็นเรืออพยพหนี ถ้าหนีไม่ทันก็จะชนภูเขาน้ำแข็งตาย
มีนายอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่
ที่นั่นของมันไปไหนแล้ว
มีนายอยู่ไหนแล้ว
ดูกล้อง หนูกำลังดูกล้องอยู่
ในเราอยู่
หนูเห็นมิวกำลังเต้นรำอยู่ด้วย ไม่เห็นมีอะไรเกิด
อ๋อ อยู่นี่นี่เองตรวจสอบกล้องยังไงเหรอครับ
หนูตรวจอยู่เจมินตรวจไม่ได้
Avast! You scurvy dogs!
ไม่เป็นไรตรวจสอบเลย
อะไร อ่ะ
No gold means cannons ablaze.
ด็อก
Prepare for the storm or be sent to Davy Jones's locker.
อะไรด็ อก สุนัข เลือดไหล
ปืน
Arr!
แปลไทยได้ดี
ใหญ่ลูกชน
มากๆแต่แต่ว่าเคยดีโคตรเจ๋งแปลเองก็ได้ไม่มีปัญหา
แปลได้ดีมาก คนนั่นแหละเสียงมัน
ไม่นะ
ตึงตัวเลย
ฮะ อะไร
โจรสลัดมันยิงเรือเราอยู่
อะอะเอ๊ะ
ต้องลงเรืออพยพไหม ไม่ใช่ แล้วฉากจบนี้มันจะทำยังไงล่ะ
อะอ้าว
หนูไม่เคยเล่นฉากจบนี้ซะด้วย
มีเฮลิคอปเตอร์เหรอเฮลิคอปเตอร์มันคือฉากจบไหนอะ
ฉากจบปลายักษ์ มันยิงไม่หยุดเลย
เรือเรามีปืนไหม
ไม่มี
ว่ายตกน้ำ
อ้าวหนูตกน้ำเหมือนกัน
ตกน้ำแล้วไงว่ายน้ำ
อ้อยหัวขาด
แล้วจะขึ้นเรือยังไงอะตกน้ำอะ
กระโดดพยายามกระโดดขึ้น
กระโดดขึ้น
ขึ้นที่สูง ขึ้นที่สูง
กระโดดขึ้นยังไงอะมันขึ้นทางไหนได้บ้าง
ขึ้นบันไดอะไรประมาณนี้
ขึ้นบันไดเหรอ
ก็มันเป็นเจอบันได
Foul winds be against us. Retreat,
โอ้ยตกน้ำ
ye miserable lot.
ตกน้ำอยู่ ช่วยลูกเรือด้วย
But mark me words. The sea shall bear witness to our return, and vengeance will be as swift as the tide.
ลูก เรือจมน้ำเนี่ยเห็น ไหมกัปตัน โอ้แล้วคือทะลุได้ทุกผนังเรือ อะไรคือลมเหม็นวะ
มันว่าเราว่าตดเหม็นเหรอ หนูขึ้นได้แล้ว
เฮ้ยเจอเข็มทิศเจอเข็มทิศเจอเข็มทิศ
หนูขึ้นได้แล้ว
ไปกด
เออ
เอ้าฉากจบโจรสลัด
เก็บเลย เฮ้ยโคตรเจ๋งรอดชีวิตได้ไงอ่ะ
โอ้โห นั่นสิ
ก็เราล่มไง
ก็คือจินกำลังจมน้ำอยู่เนี่ยนะรอด จมน้ำอยู่คือรอดแล้ว
โอ้โห
ดีใจจัง
ฉากจบที่5